สบายดีเด้อพี่น้อง น้องหลีกับแฟนมาหามื้อนี้ สิเมือแล้วบ่บัดนี้ เมือแล้ว เห็นเขาผ่าน เห็นเขาขี่รถออกมานะหลียังอยู่บ้านบ่ โอ้ย ฮุบผ้าห่มเมือบาดนี้ เอามาแต่บ้านสีสว่าง อยู่พุ่นบ่มีผ้าห่มบ่หลีด
จักว่ามันจะคุกเขา
<laughs> ที่จะคุไปเฮ็ดหยังว่าซั่นเมียก็ได้
เนาะเพื่อน
มา มาพี่ลูกมาพี่มา โอ้ยเพิ่นฮุบผ้าห่มเพิ่นซื้อใหม่บ่หรือจังใด
ผมว่าน้ำเขา
เออ มานำเขา
ผ้าห่มมาให้
โถ วายเอามาแต่ไสนี่นะ บ้านใด อิหยังเกาะดงมด
เออ
ไผเอามา
ไง
แม่ใหญ่มาแต่พุ่นบ่ แล้วไปไส
ไปดงมด
ไปนอนอยู่พุ ผ้าห่มเอื้อย ไปดี
เขาเพื่อนให้เรานี่
เออ
เออ แกงหวายเนย
เรียกได้บ่ เราเลี้ยงมาให้
พูดมาเลยสิขึ้นไปนอนก่อน <laughs> มาหน่อย
ไปได้แหละ
<laughs> เป็นอะไรอยากแล้วหญ้าเราเลี้ยง
มานอนอยู่ซั่นน่ะ
เมื่อผุนแล้วเมื่อบ้านแล้วอ้ายแล้วเมื่อบ้านแล้วบัดนี้ มันน่ะหวาแล้ว
คือว่ามันจะหวาอะไรอยู่วะ
จ๊ะ แต่คงได้เนาะเพิ่นให้แม่น้ำนะ อันนี้หายาเพิ่นบ่นี่
เด้น่ะ
เออ ป้าดโถได้หลายเติบเนาะ อันนี้ก็เพื่อปอกเนาะ
เออปอกก็คือสิได้หลายเท่าไหร่
เพื่อเฮาปอก ปอกมึงดูเนย นี่แหละมันได้แต่นี่ข้างในมันนี่ ได้บ่ได้หลาย ปอกมึงดู อันนี้นายแม่น้ำบ่นี่
เออ
เออ ก็เขียดแห้งน้ำผู้น่ะผู้ได้ฮอดเขียดแห้งผู้น่ะเนย พอดีแล้วแกงอัน
ไม่ได้ว่าอื่นไม่ได้มา อย่า บ้าเลยอย่า
<laughs>
เว้นจอดจะบลกตะโดด
ไม่มา
เอาเงินเฮงเออหลีด เงินเฮงไม่น้ำถือเพก <laughs> เงินเฮงไปซื้อวัตถุเงิน จ้า
เนี่ยแกะไอ้นี่
หืม
เอามาแล้วไอ้วายมันหน่อยน้อยๆนะ
เนี่ย
เดี๋ยวไปแก้ห้องเงินเลยดิ
หวาน
บ้านบ่
กินเลย กินเลย
มาบ้านป่ะ <laughs> ยิ้มแล้วเด้ยิ้มใส่เอื้อยอ้ายเลยเด้
ขี่บ้า
ปลดออกแค่หมวกมันพกหนาเด้ เออเออเปิดออกแน่ <laughs> ปลดออกเลยซะมันคาคอมันน่ะ ไปแล้วแม่ฮะเอื้อยอ้าย
ไม่ไงคือไปหาใครก่อน
ถ้าขึ้นไปหาเขาทำห้าง
ฮะ
เขาทำห้าง เออดูแถวที่แบบนั้นบ่
ไปได้ไหม
เอออ่ะคือแบบไปก่อนนะ
จุ๊บแก้มเอื้อยกันอุ้ย
ไปนะดิ
เขาลงมาเอา อีกครั้งหนึ่งก่อนอีกครั้งหนึ่งก่อน
อีกครั้งหนึงอีกครั้งหนึง
เอามา
เอาลงมาเอาละ
โอ้ยจุ๊บอ้ายด้วยสะจุ๊บอ้าย หอมแก้มอ้ายเนี่ย
ลงแล้วกบ
ครั้งหนึ่ง
หอมแก้มอ้ายให้อ่ะเขาเอง หอมแก้มดูหอมแก้มดู
เอาฟังเลยจ้ะ
เออเพิ่นก็ให้หอมได้เออได้พอ เมื่อคืนนี่นะเหี่ยว บอกหอมแก้มแม่ดูหอมให้หอมแก้มพ่อดูตบแปะเลย
ไปเมื่อก่อนเด้อ
อยู่
ให้อลีดอุ้มนะกว่าลูก ให้อลีดอุ้มนะกว่า
ได้ไปกี่รถปะไปป่าปะ
ให้เอ้ยอุ้มแน่เนยอย่าพาวอย่าพาวญาติเนย
ไอ้สิลูกมาให้เลยลูก
ให้เอ้ยอุ้มแน่
หอดมาเหาะ
ไม่ใหญ่มากฮะก็สิได้เมื่อบ่บัดนี้ นอนเผาเฮือนเนาะ นอนเผาเฮือนให้แม่ใหญ่ จุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
เออ
เออเมื่อบ่เมื่อกับอ้ายกับเอื้อยบ่
เรือบ่
เมื่อบ่ บ่ บ่
ต้นด้วย
เขาบ่อุ้มจะดอก ลมแห้งมื้อนี้ ใครดอกทางดีอยู่แต่นี่ลงไปนะ ดีอยู่ ให้เนยเอาไว้ได้ไว้นะ
เออ
ป้าเพิ่นโลดลิป้าให้เพิ่นย่างโลดเออ
อย่าเองเด้อเองเด้อ
ดึงลงในส่งนะ ขอบใจเด้อ ใจเด้อ
พี่เด้อพี่เด้อ
บ๊ายบาย
เด้อ เด้อขี่รถไฟฟ้าเด้อ
น่ะ
เด้อเด้อ มาเด้อมากินเลยค่ะ
เจ๊ ได้อยู่เขียดนะลิดนะ เขียดแห้ง
มาอะไรไก่
เขียดทางนั้นหลายเนาะ
ไม่น่า
โดย
มาขี่รถไฟ
เอาอีกไม่วาน
หืม
อีกแม่
บ่ยันบ่พอกินทางนั้น พอบ่เหี่ยวนี่ทำนี่เลยไม่ใหญ่เอาให้นี่สิเอาอีกบ่ เอาอีกบ่ โอ้ยเอาเมื่อรถนี่เอ้ยยัน สี่คนหาคนกิน กินอยู่ทางนี้ก็ได้
อันนั้นก็ว่ากระไรนั่นแหละหักบอกมาแล้วขยะเทเนี้ย
ไม่ใหญ่ว่าบอกนี่
ถ้าบอกเขาแล้วเข้าปอกเลยเข้าอันนั้น เข้าเห็ดมันฮักแล้วเขาก็เลยปอกให้เราซื่อๆแล้วเขา
อ้ายมัน
บาย
จ้าเดินทางปลอดภัย
บาย
โอ้เพิ่น
เพราะนั่นค่ะ ทางล่างอยู่
<laughs> มาแล้วขึ้นมาเล่นน้ำไหม
ถ้าบนฮัก
เออนะชาพาน้องครับ ไป
บ๊ายบายเลย
เฮิงบ่จังสิขึ้นมาอีกบัดนี้ ตะ ควบมือตามมือเอาหมากละมุดมาให้ได้กว่า คันได้หลายนะ เออเอาจัก40 บาทซื้อเอา มาเอาเงินอยู่พี่ <laughs> มาแล้วหลีกับผัว หาใช้หาปูหาปูหาปู
มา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 สบายดี
หาปูชงจุ๊บชงจุ๊บ
ชมจูให้ไหว้ชมจูให้ปูดูมาเบิ่งปูดู
ชงจุ๊บ ปูก็บ่ได้ถือบ่ได้ซื้อฮอดเลขโอ้ยบอกอะไรก็ได้ โอ้ยเฮาก็เลยบอกโทรหันโทรถามมึงรู้ไงว่า แล้วถือบ่จักว่ะ
แต่แท้แล้วลืมนอนเป็นคืนแล้วบ่เมื่อยซับ
โอ้ย
ถือเก็บใบช่างใบรวยบ่จักว่า6 แสน6เดี๋ยว6 ล้านกับหอบมาได้ไหม
บ่ได้เลย2,000นี่ก็ดีนะคันถือเนาะ
เอาเขาขายเป็นใบได้อยู่ผู้
เออ
บ่เขาขายเป็นใบได้ใบเด็ดเท่าไรอยู่ผู้
ปู่โทรมาพี่น้องเอ้ย
เออเขาขายย่อยเขาขายย่อยไปจะซื้อได้ก็ซื้อ อีน่าซะอีเนยบ่สิมานอนนะเขาเมื่อบนเขามานอนไม่เฒ่าบ่
เมื่อ
อีเนยเขามานอนคือเก่า
น้ำทำแล้ว
ป้าถูกไปซื้อปิ้งไก่รออยู่ย่าคนนี้
ใช้ให้ปูเบิ่งแน่ให้ปูเบิ่งแน่
อ้าวปิ้งไก่มาให้ปูเบิ่งดูนี่ปิ้งไก่นี่
ให้ปูเบิ่งแน่ให้ปูกินน้ำแน่
เห็นบ่ปิ้งไก่ผู้ซื้อจะสะอยู่ผู้
<laughs>
เงินให้กูแล้วเนี่ยให้กูแล้วเนี่ย
หันให้เห็นหน้าแน่ เออ
เห็นบ่ผู้อ้อลงอีกแล้ว มันเป็นอะไรเลย กรรมอะไรเลย
เฮ็ดให้เราแน่เนย
เฮ้ย
เอาไปกดไปยังบ่ได้ กดไปที่คือมันสิไปที่
ไปบ้างหนังเขาไปบ้างพี่กดมันเป็นเอง
ยังพันวาง นี่
เออนั่นน่าเห็นน่ะปิ้งไก่ใหญ่พุ่นตลาดนะ
เด้มาแล้ว หันไปมาเบิ่งหันเบิ่ง
อ้าพุ่น <laughs> เห็นบ่ พุ่นจะกินแล้วพุ่น
หายกให้ปูเบิ่งยกให้ปูเบิ่ง เฮ้ออันเอ
สิแหนแล้วโอ้ยก้ระดูกมันบ่รู้กระดูกแล้วมันสิคาคอคน
ย ระวังกระดูกเด้อ
เออถือปิ้งไก่รออยู่ไผ่ทงน้อย
ชงจุบชงจุบชงจุบ ชงจุบ
เห็นมันอยู่บ่มันกินให้เบิ่งนี่นะ
<laughs> กระบวยกระบวยอยู่บ่
ไปแล้ว ก็เกาะเกาะอยู่
มื้อนี้ปู่กับย่าก็มาหาเด้อมื้อนี้ แล้วก็ถือกได้หะแม่
ฮะ
ถือกได้หะเว้ากันนะ
ถ้าแม่ลังเขาก็มาดองเขาก็มาแหว่
ถือกได้น่ะเรา
ถือเคย
ซื้อสองโตหนึ่ง กลับไปกลับมาเรามักตัวเดียวโอ้ยจับเห็น
เออ เคยติ อ่ะกู
ถือกไผถือกหลายคนยังว่ามื้อน่ะ
โอ้ย
แซ่บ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 ให้ปูกินนะให้ปูกินด้วยป้อนปูไป
ปอดเอา
ป้อนปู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 แง่
ปิ้งไก่มาปอดหัวไอ
แง่แล้วปู <laughs> แง่ในโทรศัพท์
ปูสิญากินแล้วนะ ปูสิญากินปิ้งไก่
มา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 บอกปูมามาแล้วบอกปูมามา มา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 
เห็นอยู่บ่
เห็นไอ้เอียงไปให้เบิ่งแน่ เออนั่นแหละ เฮ้ย
ไปยืนขังหัวขันได
กระสั่งคือหยังนี่
เห็นบ่
เอื่อยเมื่อแล้วเอื่อยเมื่อปลาแล้วเอื่อยก็ได้เมื่อก็ไม่ยาก มื้อนี้อากาศหนาวแม่นความบ่ดาวเป๊ะเลย เพิ่นคาดคะนิ่งไว้มื้อหนาวเด้เออว่ะ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ เพิ่นก็เฮ็ดตูบน้อยเพิ่นบ่ได้นั่งเย็นเนาะพี่น้อง เที่ยงนี่สังกะสีมันต่ำแล้วมันร้อนบ่เป็นตาอยู่มุงหญ้า
กอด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 ดาวนะกอด
พอได้กินนั่น
กอด
ชนแก้วช่วงสงกรานต์เนาะเหี่ยว <laughs> แต่ถึงรางวัลที่หนึ่งอีกเนาะฮาม จ๊ะเอ๋สวัสดีครับลูกพี่ลูกพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนาะที่มาเบิ่งมาชมเพิ่นเฮ็ดจนค่ำพู้นแหละของเพิ่น อยากเพิ่น คอยตั้งขึ้นเพิ่นว่า มื้อนี้ติเพิ่นสิไปตัดไม้ไผ่อะบ่ ไป